บันไดหญ้าเพื่อนๆ เพื่อจะทำแปลง ปลูกผักนะ นี่ครับเพื่อนๆ ถ้ามีท่อมันจะทำให้ สายตาเราไม่โดนหลอกนะ เราอยากจะปักตรงไหนแล้วก็เอาท่อวาง มายกล่องอะครับเพื่อนๆ เพราะว่า เราต้องยกล่องให้มันสูง เลดโอ๊ก จะปลูกในแปลงผักแนวที่ผมคิดขึ้นมาเอง เพื่อนๆคิดว่ามันจะปลูกขึ้นไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าปลูกเลดโอ๊กจะขึ้นหรือเปล่านะ แปลงผักแนวที่ผมคิดขึ้นมาเองนะ ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะว่ามันจะเป็นไปได้ไหม เราก็เอาสแลมมาปูนะเพื่อนๆ ที่เราต้องลองกระดาษ ที่ต้องลองกระดาษเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า ถ้าไม่ลองกระดาษเนี่ย หญ้ามันจะขึ้น ใช่ไหม เราก็เอากระดาษรองก่อนแล้วเราปรับพื้นให้มันเรียบก่อนนะ แต่ว่าให้มันตะแคงลงไปทางนู้น เวลามีน้ำมันจะได้ไหล เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนจาก แผ่นกระเบื้องมาเป็นแผ่นกระดาษแค่นั้นเองนะ เราก็ปูสแลม แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาดินใส่ ไม่ยากนะ ลองมาดูกันนะว่า แปลงปลูกผักแนวนี้มันจะปลูกผักเรดโอ๊กได้หรือเปล่านะ มาผสมดินปลูกกัน สูตรนี้เป็นสูตรของคนซ่อมรถปลูกผักโดยเฉพาะเลยนะ มาดูกันนะ ว่ามีอะไรบ้าง ไม่ยากนะ ก็เอาดินหมักใส่ไป ดินหมักนะ แล้วก็ ปุ๋ยหมัก อืม มาใกล้ๆหน่อยนะ จะได้ยินไหมเนาะ ดินหมัก ปุ๋ยหมัก ถึงต้องทำปุ๋ยเองนะเพื่อนๆ เป็นชั้นๆนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะคลุกให้มันเข้ากัน เพื่อนๆด้วยนะ ใส่ดินใส่ปุ๋ย ใส่ดินใส่ปุ๋ยให้มันเป็นชั้นๆนะ คือเราจะผสมปุ๋ยกับดินเนี่ย ลงไปเลย จะดูซิว่าผักมันจะงามไหมเป็นเลดโอ๊กนะ ถึงต้องทำปุ๋ยบ่อยๆ ดินหมักของผมนี่ร่วนมากๆเลยเพื่อนๆ ต้องคอยหมักอยู่เรื่อยๆนะหมักไปก็ใช้ไป หมักไปใช้ไปเพราะว่า ราขาวมันจะอยู่ไม่นาน ไม่เกินเดือนหนึ่ง สองอาทิตย์สามอาทิตย์นะนะ นี่ยังมีราขาวอยู่นะมองเห็นนะครับ ปุ๋ยหมักพืชสดนะนี่ โรยไปเลยเป็นชั้นๆเหมือนขนมชั้นนะนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะคุย ให้มันเข้ากัน มีทำคลิปไว้แล้วนะเพื่อนๆ เข้าไปกองค้นดูนะโอ้นี่ราขาวยังอยู่ในนี้เลยนี่ มองเห็นนะ เราก็กะกะเอา อยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไปอยากให้ผักงามๆก็ใส่เยอะๆเพราะว่าเราทำเองเราไม่ต้องไปซื้อนะ อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเพื่อนๆก็คุย กลมๆเงยๆปวดหลังแล้วอ๋อ ร่วนมากๆสวก็ยังมีปัญหาเรื่องปวดหลังปวดเอวนี่แหละ เวลายกของหนัก ห้ามยกแบบนี้นะ หลังเสียหมดต้องใช้นี้ ก็เทลงไป มาดูกันนะว่ามันจะงามไหมนั่นชุดแรกนะ ที่ลงลงกระถางก่อน แต่เป็นชุดเดียวกัน ก็เอาฟางคลุมนะ วิธีที่จะทำให้ฟางไม่ปลิวก็คือการพรมน้ำไปก่อน คลุมฟางเพื่อรักษาความชื้นนะเอาทีละครึ่งก่อนนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งไปปลูกเต็มแปลง ลองทดลองดูก่อนว่าจะรอดหรือเปล่า ถ้าไม่รอดเรายังตั้งตัวได้ทันนะยังเหลืออีกใช่ไหมแต่ถ้าไปลงทีเดียว โอกาสมันเสี่ยงนะ เราก็มารอดูไปพร้อมๆกันนะเพื่อนๆ เห็นตัวช่วยนะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาจะบอกเราได้ว่าตำแหน่งขนาดไหน จะได้สักกี่ต้นนะ เดี๋ยวลองดูนะเนี่ยไม่ปลูกไม่ได้แล้วเพื่อนๆโอ้โหงามมากๆเลยขนาดอยู่ในถาดนะนี่ ถ้าเกิดลงหลุมจะเป็นไงก็มารอชมกัน เราก็มาร์กตำแหน่งไว้ว่าเราจะเอาแบบไหนใช่ไหมก็คุยหลุม เกือบสองร้อยต้นนะเพื่อนๆ เอาแบบนี้ไปก่อนนะ หลุมละสองต้นนะ ได้ยินเปล่าไม่รู้นะ แถวนึงก็สี่หลุม ก็ได้แค่แปดต้นประมาณประมาณนะ พอบอกไม่ไหวแล้วที่แคบเราจะต้องไปต่อแล้ว มองเห็นไม่รู้ ไม่หรือเปล่านะเพื่อน ไปดูก่อนนะ เห็นอยู่นะ อืม แดดก็กำลังมา Red Oak นะ Red Oak กำลังงามเลย นี่ได้ไปแล้วหนึ่งหลุม อุ๊ย อุ๊ย เพื่อนๆดูงามมากๆเลยดูนี่ต้นนะนี่ ไม่ไปไม่ได้ต้องไปต่อแล้ว นี่ แถวละแปดต้น นะ ไม้อันเดียวน่าจะพอนะเดี๋ยว ใช้กาวนะไม่มีอะไรตายตัว ครบถ้วนนะเพื่อนๆ ที่จริงอ่ะ จะต้องปลูกตอนเย็นจะดีที่สุดแต่ว่าตอนเย็นก็ไม่มีเวลา ก็เลยปลูกตอนเช้าก็ได้ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะ เอาให้เปียกเลย ไม่ต้องไปกลัวเปลืองน้ำนะกลัวเขาตายมากกว่านะ วันนี้วันที่ห้านะเดือนห้าหกแปดนะเพื่อนๆ เนี่ยลงทุนไปลงดินลงแปลงไป ได้มาเท่าไหร่เอง หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม สิบสองยี่สิบสี่ต้นเองเพื่อนๆยังเหลืออีกร้อยกว่าต้นนี้ไม่รู้จะทำยังไงดี เดี๋ยว <laughs> ค่อยๆทำนะ ไม่ไม่ลงก็ไม่ได้แล้วเขา ถ้าเขาบ่นได้เขาบ่นแล้วเอาไปทีเถอะมันเขาเริ่มจะใหญ่แล้วไงงามมากๆเลยเพื่อนๆ Red Oak นะ Red Oak เอามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะว่าแปลงแบบนี้ มันจะทำให้ Red Oak โตได้ไหมนะ ชุ่มๆเลยนะแล้วก็ รอลุ้นถ้าเย็นนี้งามขึ้นมาก็แสดงว่ารอด <laughs> แต่ถ้ามันเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวแล้วพรุ่งนี้ก็ยังเหี่ยว แสดงว่าเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วเขาไปดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เดี๋ยวเย็นนี้จะมาดูอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวนะปิดน้ำก่อนนะเพื่อนๆแป๊บนึงนะตอนนี้ก็เอาแบบนี้ไปก่อนเพราะว่าเราเอาแบบพอเพียงเพื่อนๆ ไปลงทุนก็ไม่ไหวนะเยอะๆ สามสี่หมื่นนะเพราะว่าเราเป็นแค่ยูทูบเบอร์ตัวเล็กๆแค่ทำคลิปให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆดูแล้วว่าดี มีประโยชน์ก็ไปลองใช้ลองทำดูแล้วก็ มาเล่าให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังนะว่าทำแล้วมันดีจริงไหม ดูคลิปจบแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ ขาดตกบกพร่องอะไรก็ ขออภัยขอโทษด้วย แล้วก็คลิปอาจจะไปถึงเพื่อนๆก็ประมาณเนี่ยสามทุ่มอ่ะนะ เพราะมันต้องมีการตัดต่อด้วยนะเพื่อนๆมันจะลงทั้งหมดไม่ได้เราก็ต้องเอาส่วนที่มันมีประโยชน์ให้เพื่อนๆดู มันจะได้ไม่ยาวเกินแต่บางคลิปอ่ะคลิปนี้น่าจะยาวนิดนึง เพราะว่ามันมีตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยตั้งแต่เริ่ม ปรับหน้าดิน ปักผัง ปูพื้น แล้วก็ลงปลูกเนี่ยนะเนี่ยได้มาแค่นี้เอง ดูเพื่อความบันเทิงนะเพื่อนๆนะ ไม่ชอบก็ผ่านไปเลยนะไม่ต้องมาต่อว่าหรอก ไม่ชอบก็รู้แล้วไม่ชอบก็ผ่านไปให้คนที่เขาชอบดูนะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ คนซ่อมรถปลูกผักครับ ลองตั้งแต่วันนี้เลยนะถ้าดูอย่างเดียวไม่ได้กินผักนะเดี๋ยวเรามาดูนะพร้อมๆกันว่าเรดโอ๊กจะได้กินไหม